ติดตามได้ในช่วงจับประเด็นเศรษฐกิจโดยผมยุทธนากระบวนแสงครับหลังจากที่เกิดการกระทบกระทั่งกันรอบล่าสุดระหว่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้แน่นอนนะครับเมื่อวานนี้ที่เห็นชัดที่สุดก็คือผลกระทบต่อตลาดหุ้นทั่วโลกเมื่อวานในแถบเอเชียนี่เห็นชัดนะครับปรับตัวลดลงไปเยอะไม่เว้นแม้แต่ตลาดหุ้นบ้านเราเมื่อวานปรับตัวลดลงหลุดพันจุดขึ้นไปหลุดพันจุดลงไปนะครับก่อนจะเด้งกลับขึ้นมาเมื่อวานติดลบไปเบาๆประมาณ9จุดนะครับแต่ว่าเช้านี้ปรากฏว่าดัชนีเนี่ยพยายามที่จะเดินหน้าเป็นบวกในช่วงต้นแต่ท้ายสุดเนี่ยล่าสุดครับปรากฏว่าดัชนีตลาดหลักทรัพย์บ้านเรายังคงลงต่อนะครับล่าสุดติดลบไปประมาณ6จุดเคลื่อนไหวอยู่ที่ระดับ 1,000 กับอีก2จุดนะฮะ ใกล้ที่จะหลุดจากระดับ 1,000 จุดลงไปอีกรอบอยู่ลงมาล่อแล้วนะครับมูลค่าการซื้อขายประมาณ 20,000 ล้านบาทนะครับมีการวิเคราะห์นะครับว่าเรื่องการกระทบกระทั่งกันล่าสุดระหว่างเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้เนี่ยจะลุกลามบานปลายไหมผลจะเป็นอย่างไรต่อไปเอาภาพใหญ่ก่อนนะครับคือปัจจุบันเนี่ยอย่างน้อยทั่วโลกเนี่ยตามกัน3ข่าวถ้าเป็นเศรษฐกิจนะครับ1วิกฤตของยุโรปต่อเนื่องจากไอร์แลนด์จะลามไปสเปนจะลามไปโปรตุเกสไหมเรื่องที่1เรื่องที่2เรื่องจีน จีนจะจำกัดการปล่อยสินเชื่อของธนาคารเพิ่มเติมไหมเพื่อชะลอความร้อนแรงเศรษฐกิจจีนและ3เรื่องนี้แหละครับเรื่องที่มีเข้ามาใหม่เรื่องการกระทบกระทั่งกันล่าสุดเนี่ยในคาบสมุทรเกาหลีนี่แหละปรากฏว่าก็ส่งผลทำให้ดอลลาร์เนี่ยกลับมาแข็งในขณะที่ราคาน้ำมันเนี่ยปรับลดลงไปทองนี่พุ่งเลยคือดอลลาร์แข็งนะครับทองพุ่งน้ำมันร่วงตลาดหุ้นร่วงนะครับอันนี้เป็นภาพรวมภาพใหญ่ในขณะที่ถ้าดูบ้านเราครับรัฐมนตรีคลังคุณกรณ์บอกว่าเหตุที่เกิดที่เกาหลีเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เงินเนี่ยไหลออกจากบ้านเรามากนักนะครับหรือจะไปกระทบเงินที่มันไหลเข้ามาให้ไหลน้อยลงไม่น่าจะเป็นถึงขนาดนั้นคือผลเนี่ยมันจะไม่เยอะขนาดนั้นและน่าจะเป็นปัจจัยกระทบระยะสั้นๆมากกว่านะครับตลาดหุ้นบางแห่งเนี่ยเมื่อวานลงไปเยอะที่สุดที่ฮ่องกงก็ลงไปเยอะนะครับเพียงแต่ว่าขยับมาเช้านี้เนี่ยเงินบาทบ้านเราครับเมื่อวานเนี่ยหลุด30 บาทไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ววันนี้อยู่ประมาณ30 บาท5 สตางค์ถึง7 สตางค์นะครับส่วนทองคำวันนี้พุ่งนะครับเมื่อคืนราคาทองคำเนี่ยพุ่งขึ้นต่อที่นิวยอร์กพุ่งขึ้นมาเกือบ20 เหรียญนะครับทองเนี่ยชอบข่าวไม่ค่อยดีเวลามีตูมขึ้นมาเวลามีความข้อพิพาทขึ้นมาเนี่ยทองจะพุ่งเลยเมื่อคืนในตลาดโลกขึ้นไปประมาณ20 เหรียญทำให้เช้านี้ครับบ้านเราหลังจากเงินบาทก็อ่อนไปด้วยราคาทองก็พุ่งขึ้นมาประมาณ150 บาททองรูปพรรณเหลืออีก50 บาทก็จะกลับไปทะลุบาทละ 20,000 บาทแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นซึ่งคาดว่าเรื่องเกาหลีเนี่ยน่าจะเป็นระยะสั้นๆถ้าไม่ลุกลามบานปลายในขณะที่เรื่องของไอร์แลนด์เรื่องของวิกฤตของยุโรปจะลามไปสเปนหรือโปรตุเกสไหม น่าจะมีน้ำหนักมากกว่านะครับส่วนคนที่ถือกองทุนกิมจิกองทุนที่ไปลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลเกาหลีใต้หรือรัฐวิสาหกิจเกาหลีใต้ซึ่งส่วนใหญ่เป็นกองทุนปิดแล้วก็ทำประกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนไว้แล้วก็ไม่ต้องตกใจนะครับผลกระทบก็น่าจะน้อยและจะยิ่งทำให้ผลตอบแทนนะครับของทางพันธบัตรรัฐบาลเกาหลีต่อไปเนี่ยน่าจะขยับเพิ่มสูงขึ้นด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งตกใจนะครับต้องตามสถานการณ์กันต่อครับเราพักกันครู่เดียวและช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวกีฬาในช่วงของข่าวเข้มเต็มประเด็นกันต่อครับ